สวัสดีทุกคนค่ะยีนางเลิกงานแล้ววันนี้เลิกงานเร็วค่ะวันนี้งานบอข่อยเยอะมื้อนี้ได้ยี่สิบสองห้องอยู่เด้แต่ว่าได้ห้องน้อยห้องบ่ใหญ่แล้วก็ stay over หลายห้องอยู่ค่ะ เลิกงานสี่โมงมื้อนี้ ปกติเลิกห้าโมงมื้อนี้บ่ได้เบรกนำเด้ เพราะว่ากะว่าเส บ่เบรกนะเลิกจะได้เลิกงานเร็วๆจะได้ย่างมาร้านไทยสั่งขนมเขาไว้พี่น้องสั่งอันสามชั้นไว้สองกล่องแล้วก็ขนมหม้อแกงกล่องหนึ่ง <laughs> สามชั้นแซ่บค่ะ ก็เลยขนมสามชั้นก็เลยมามาเอาอีก โอ้ยสงสัยมันอีก คนขายอาหารอักฮ้อน เปิดประตูไว้ <laughs> เดินมาถึง ตลาดนัดแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ คือเก่านั่นล่ะ นี่สงสัยมื้อนี้อากาศร้อนคักพี่น้องค่ะ ร้าน โอ้ยร้านได้คนต่อแถวหลายเว้ย อันขนมพี่อ้อมแล้วเอาไว้ให้แล้วอีนางสิย่างมาจ่ายเงิน ดีค่ะ มาชำระหนี้
มาชำระหนี้
โอ้ยขนม โอ้ยดีนะที่เขาเอาไว้ให้ อันนี้อะไรคะเนี่ย
ใช่ น้ำโอเลี้ยงจ้ะ
โอเลี้ยงถุงเท่าไหร่คะ
เออ ถุงละสามสิบห้าแต่ถ้าเอาเป็นแก้วใส่น้ำแข็งใส่นมก็สี่สิบห้า
โอเลี้ยง
พี่มีน้ำแข็งมีนม
เอาอันนี้กินเลยค่ะ
จ้ะโอเค
มีโอเลี้ยงด้วยค่ะ หนูขอถ่ายวิดีโอนะพี่
จ้า โฆษณาให้พี่หน่อย
โฆษณาให้พี่หน่อย มาเด้อร้านขายขนมอัน ขนมไทยอยู่เมืองวอสค่ะ ถนนคนเดิน คนเยอะอยู่นะวันนี้นะ อันนี้ร้านกาแฟ เดี๋ยว เดี๋ยวชำระหนี้สินก่อน นับเหรียญจ่ายค่าขนมไทยก่อน พี่อ้อมเอาไปเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
อันนั้นร้อยห้าสิบอันนี้สี่สิบห้าเป็นร้อยเก้าสิบห้าจ้า
เป็นร้อยเก้าสิบห้า พี่น้องเบิ่งเถอะอีนั่งเดี๋ยวนับเหรียญมึงเถอะ ยี่สิบ สี่สิบ โอ้ย ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย พี่น้องเอ้ย เมียฝรั่งได้นับเหรียญจ่ายค่าขนมพี่น้อง ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า พอดีเลยพี่จะได้เอาไปทอน
จ้า
เฮ้ย อันนี้มัน อันนี้ใช่ตังนอร์เวย์หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่
ใช่เนาะ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบห้า นี่จ้ะ
จ้า
เก้าสิบห้า โอ้ย น่ากินจังเลย
ใส่จ้า
อันสามสันกับเบิร์ดแล้วเนาะ
จ้า
ดีนะให้พี่อ้อมเอาไปให้
อืม
มันหวานน้อยกำลังกำลังกิน อร่อย
ดีชอบอือฮึ
นิ่มนิ่มอร่อย
เอ่อ syttini kroner. Ja. Og så du kan velge tre forskjellige ting i en.
โอเลี้ยง อืมโอเลี้ยงพี่น้องอร่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้
กำลังหิวน้ำพอดีเลย พี่ขายทุกวันไหมคะเนี่ย
อืม
แล้วแต่
ไม่ได้ขายทุกวันแล้วแต่วันวันไหนพี่อยู่
อ่า
แต่ว่าถ้าถ้าจะไอ้อย่างขนมชั้นอะไรเงี้ยถ้าอยากได้ก็สั่งได้พี่พี่ก็ทำให้
อืม
จ้ะ
ค่ะ แคบขายยังไงอะคะ
เอ่อไส้หวาน เจ็ดสิบเก้า ถ้าเป็นพริกเผาหมูหยองอะไรพวกนี้ก็ เก้าสิบเก้า
อืม เดี๋ยวนับเหรียญอีกก่อนนะ แค่กระปุกมาซื้อขนมเลยด้วยนี่ ยี่สิบสี่สิบหกสิบแปดสิบ เก้าสิบห้าหรือเก้าสิบเก้าคะ
เก้าสิบเก้าจ้า
เอาพริกเผาหมูหยองค่ะ
โอเค
ยี่สิบสี่สิบหกสิบแปดสิบ เก้าสิบเก้าสิบเก้า โอ้ยังเหลืออยู่อีกตั้งห้าสิบคนพี่น้อง
Ja. Hva vil du ha på?
หกสิบ แปดสิบหนึ่งร้อย อืมชื่นใจ
Ja. Så, uh, Nutella, banan og jordbær.
โอ้ยมาเสียเงินอีหลีพี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ยได้กินน้ำโอเลี้ยงไปชื่นใจพี่น้องใจนั้นซื้อเป็นถุงกลับไปแช่เย็นอยู่บ้านอีก กำลังจะ ตะกี้นี่ซื้อแคปซื้อเคปเคปญี่ปุ่น พี่เขายังมาทันได้เฮ็ดดอกเลยนางสิย่างไปร้านเอเชีย ไปซื้อขนมจีน ขนมจีนนี่นั่งเบิดเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อขนมจีนโอ้มันนี่คนหลายอยู่พี่น้อง แดดดีคนหลายมื้อนี่ อีนางอยากเฮ็ดงานร้านอาหารอยู่เด้งานล้างจานนะไหมหางานเสริมพี่น้องก่อนพี่น้องค่ะเดี๋ยวอีนางหางานเสริมก่อนเด้อ เบิ่งร้านไหนเป็นตาเฮ็ด <laughs> หางานเสริมพี่น้องค่ะ บรรยากาศในเมืองเนาะค่ะเนาะ โอ้ยยางพาร้านอาหารหอมหอมเด้ นี่พี่น้องอีนางอยากใส่ชุดชุดประจำชาตินอร์เวย์เนี่ยพี่น้องว่าหุ่นอย่างอีนางนี่สิใส่คือบ่ <laughs> มันงามเลยเด้อันนี้ร้านขายเพชรขายพลอยพี่น้อง โอ้ย ดูสิ งามบ่ งามเนาะมื้อใดสิมีเงินซื้อเนาะเนี่ยเนาะ มีเงินซื้ออีนางก็บ่ซื้อดอกค่ะอีนางบ่ได้มักแนวนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ชุด อันนี้ชุดประจำชาตินอร์เวย์พี่น้องงามบ่เป็นตาฮักบ่คันว่าอีนางใส่นี่มันจะอึ้งเรื่องขนาดไหนวะ แต่ก็มีเนี่ยฝรั่งคนฝรั่งตัวเตี้ยๆอ้วนๆก็มีพี่น้องเขาก็ใส่กัน เขาจะใส่เอ่อวันชาตินอร์เวย์วันสำคัญ วันงานเลี้ยงงานอีหยังจังซี้งามเด้อีนางว่างามดีเด้อันนี้ร้านขายเสื้อผ้าลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องอีนางก็บ่มักดอกบ่แม่นว่าบ่มักดอกบ่มีตังค์เออเว้าง่ายๆซะ <laughs> เว้าง่ายๆซะย่างไปร้านเอเชียกันค่ะ ร้านไทยย่างไปอีกพี่น้องร้านไทยอยู่ในห้างพู้นไกลๆพู้นน่ะบ่ไกลดอกก็ย่างไปประมาณยี่สิบนาทีอะย่างไปประมาณยี่สิบนาที เจอหัวหน้าพี่น้องเจอหัวหน้า เจอหัวหน้าทักทายหัวหน้าหัวหน้าใจดีใจดีพี่น้องหัวหน้า หัวหน้านี่บ่บ่ถือโตเลยเด้หัวหน้านี่ก็เฮ็ดงานคือลูกน้องเลย บางทีลูกน้องแบบว่า พนักงานทำความสะอาดก็เฮ็ดงานบ่คือบ่คือกันเนาะพี่น้องบางคนก็มักง่ายอิหยังจั่งซี้นะหัวหน้าเพิ่นก็เก็บเพิ่นก็กวาดให้เพิ่นก็จัดเตรียมของไว้อันนู่นนี่ไว้ให้จะได้บ่พนักงานจะได้บ่ทะเลาะกันพี่น้อง <laughs> อีหลีเดะแม่ค่ะร้านเอเชีย จะถึงแล้วจะถึงแล้วพี่น้องโอ้ยร้านขายรองเท้ารองเท้าอิหยังรองเท้ามือสองรองเท้าอิหยังเนี่ยลดราคาเดี๋ยวนางย่างไปเบิ่งบ่ได้ซื้อดอกย่างไปเบิ่งซื่อๆพี่น้อง <laughs> รองเท้าอีนางมีพอใส่อยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเอ็กซ์ตร้านู่นร้านไทยอยู่ริมฝั่งน้ำพุ่นโอ้ยหอมพิซซ่าถึงแล้วจ้าร้านเอเชียได้นางเข้าไปซื้อขนมจีนก่อนพี่น้องบ่รู้ว่าจะมีขนมจีนที่นางเคยกินซื้อบ่อุ้ยบักม่วงพี่น้องอ๋อบ่แม่นกล่องเปล่าบักม่วงกล่องละร้อยห้าสิบบ่นี่ เห็นบ่เขาขายกล่องละร้อยห้าสิบบ่บ่รู้คือกันเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งได้มาแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าอันเส้นขนมจีนอันที่อีนางเคยซื้อน่ะมันบ่มีค่ะอีนางก็เลยซื้อแบบอันนี้แบบนี้มาห่อสีแดงห่อสีแดงแบบนี้อีนางบ่เคยซื้อแบบนี้กิน อันนี้มันมันแม่นเส้นขนมจีนบ่ <laughs> บ่รู้เดะนี่แล้วก็ไปได้เส้นหมี่มีมีเหลืองมานี่ค่ะ มีเหลือง อันอีนางบ่เคยซื้อกินเนาะค่ะคันมันมันเป็นหมี่เหลืองแห้งน่ะแหมเราต้องเอาไปเฮ็ดแบบไหนไปเฮ็ดเอาไปต้มเหมือนอ่าขนมจีนบ่ผู้ใดรู้บอกอ่าคอมเมนต์มาบอกอีนางแหน่เด้อนี่อีนางบ่เคยซื้อกินแต่ว่าอีนางอยากกินเส้นหมี่ห่อสามสิบโครนค่ะสองอย่างนี่ก็ห้าสิบโครนพี่น้องหมดไปอีกแล้วห้าสิบโครน <laughs> มื้อนี้บดมื้อนี้หมดหลายค่ะ แต่บ่เป็นหยังดอกค่ะนานๆทีได้กินของไทยเนาะมาอยู่นอร์เวย์สองปีบ่ได้กินเลยก็มีครั้งนี้มีมีโอกาสได้กินเนาะค่ะเนาะก็กินกินไปค่ะ <laughs> ของเสร็จแล้วเราก็จะย่างไปเอาเครป เครปญี่ปุ่นกันพี่น้อง พี่น้องข้ามฝั่งไปเบิ่งรองเท้าฝั่งนู้นกันนะวะ จังหวะรถยังบ่ทันมา ถึงแม้ว่ารถมาเขาก็ต้องจอดให้เราอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นทางม้าลาย อยู่นี่อยู่นี่กฎจราจรคันว่ารถบ่จอดให้คนย่างข้ามทางม้าลายนี่ผิดกฎหมายเด้ ผิดกฎหมายร้ายแรงเลยแหละ อันนี้อย่างนี้หนึ่งส่วนสองคืออะไร หนึ่งส่วนสองหมายหมายถึงว่าอะไร ห้าสิบโอ้ยแปดร้อยห้ามึงเอ้ยเห็นแต่เลขห้าสิบ นึกว่าห้าสิบคนพี่น้องแปดร้อยห้าสิบ อุ้ย ขายเสื้อหนาวเสื้อหนาวหนุนตัวละร้อย อีนางบ่ซื้อดอก อีนางมีมีใส่อยู่ รองเท้า นี่รองเท้างามดีปะนี่อีนางมักใส่รองเท้าแบบนี้มันใส่สำบายดีพี่น้อง อันนี้จักบาทวะเอาจักบาทวะสั่น สามร้อยเอาไว้นั่นล่ะ <laughs> ก็บ่แพงดอกค่ะนี่สามร้อย รองเท้าเซลสามร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยนี่เห็นปะ ก็ รองเท้าใส่สำหรับหน้าร้อนเนาะจ้ะ โอ้ยอากาศดีมากๆเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะจอดรถเขาก็จะมีตู้ให้จ่ายเงินเนาะค่ะเนาะจอดรถเนี่ยระหว่างตามอ่าข้างทางแบบนี้พี่น้องจอดรถถึงได้บอกว่าอยู่เมืองนอกนี่หม้องจอดรถบ่บ่ได้ฟรีเด้อเป็นบางที่เป็นบางที่แต่ส่วนน้อยที่จะจอดฟรีเนาะค่ะเนาะนี่ยังเป็นถนนอ่าสาธารณะแบบนี้นี่ต้องต้องจ่ายเงินคือกันเป็นชั่วโมง เนาะค่ะ เขาก็จะมีตู้ให้จ่าย จอดรถปุ๊บก็ย่างมาจ่ายเงินจะจอดจักชั่วโมงก็จ่ายไปจั่งซี้นะพี่น้อง นี่พี่น้องโอ้ย ตุ๊กตา <laughs> ของชุดนอร์เวย์เขางามงามเด้พี่น้อง สวยดี มื้อนี้นางมีโอกาสได้พาพี่น้องมาย่างเล่นเนาะค่ะเนาะตรง เมืองโวสถนนคนเดินช่วงหน้าร้อน อากาศดีมากๆอืมเสื้อตัวนี้งามดีพี่น้องลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีนางใส่บ่คือดอกแต่ก็อยากเบิ่งอะนะนี่งามดีเว้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง พันหกโอ้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าใด เอาไว้นี่แหละไว้ก่อน <laughs> พันหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าใดพี่น้อง ขนาดเสื้อกล้ามเสื้อกล้ามยังตั้งสามร้อยกว่าเนาะ <laughs> ขนาดเสื้อกล้ามเด้ นี่ขายกระเป๋าจ้ากระเป๋ากระเป๋า ร้านขายกระเป๋าพี่น้อง กระเป๋าอีนางมีใส่อยู่ นี่ตรงนี้ก็ที่จอดรถของโซนนี้ก็จะมาจ่ายเงินตรงนี้ค่ะเห็นบ่ผู้บ่าวยืนจ่ายเงินอยู่นะ นับเงินจากกระปุกมาห้าร้อยโคนเบิดแล้วพี่น้องเหลือยี่สิบโคน <laughs> เบิดแล้วพี่น้องสองมื้อซื้อขนมไทยกินสองมื้อเบิดแล้วจ้า กินโลดเนาะเฮ็ดงานมาเมื่อยๆกินพอมีแฮง ดอกไม้สวยๆ ได้แล้วพี่น้องเคฟ อืมหอมพริกเผา เคฟพริกเผา อืม ตะกี้แวะเอาของแวะซื้อโอเลี้ยงกลับบ้านนำถุงหนึ่งพี่น้อง จะเอาไปใส่น้ำแข็งกินอยู่บ้านอากาศร้อนๆแบบเนี้ย ชื่นใจแฮง เป็นหยังคือบ่ส่งกินเป็นหยังคือซื้อวะเด้อ ส่งบ่เป็น <laughs> เอาอีหลีเด้อ บ่มีอุปกรณ์ส่งบ่เป็น กำลังจะเดินไปรอขึ้นรถไฟ หน้าจะบอกว่า หน้าไอ้น้ำบ่ได้ทาครีมกันแดดมาเลยเนี่ย แดดร้อนขนาดนี้เป็นหยังคือใส่เสื้อกันหนาววะเด้อ บ่ต้องถามเด้อ ข้างในบ่มีหยังเด้อข้างในเนี่ยถอดเสื้อเฮ็ดงานออกแล้วก็ใส่เสื้อ กันหนาว ตะกี้ก็เบิ่งหน้าจออยู่เด้ว่าชานชาลาที่สองแล้วย่างมาหยังชานชาลาที่หนึ่งวะ โอ้ยงงเจ้าของพี่น้อง <coughs> เสือเหลืออีหลีวะ <coughs> โอ้ยอุตส่าห์ขึ้นลิฟต์มาได้ตะกี้เนี่ย ตาก็เบิ่งอยู่เด้ว่ารถไฟมาชานชาลาที่สองย่างมาชานชาลาที่หนึ่งเสย ไป ขึ้นลิฟต์นี่ล่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเบิดพลังงาน <laughs> เพิ่งกินเคฟมาเดี๋ยวเบิดพลังงานเคฟญี่ปุ่นพี่น้อง
To the left, going down.
เฮ้ยไปชานชาลาที่สองจ้ะรถไฟมาชานชาลาที่สองรอรถไฟอีกครึ่งชั่วโมงพี่น้องค่ะ เมื่อนี้นี่แล้วงานเร็วแล้วก็บ่ค่อยเมื่อยส่ำใดเนาะค่ะเนาะโอ้ยสิวเป็นหยังสิวมาคือมาขึ้นต้นคอ
To the up, going up.
<laughs> ถือสตัก งงกะลิบ ขึ้นอีกประตูหนึ่งมันเปิดเวลาลงลงอีกประตูหนึ่งพี่น้อง ให้ย่างไปชานชาลาที่สอง อยู่เทิงรถไฟแล้วพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้ใช้เงินหลายอีหลีว่ะ นี่ขนมค่ะ ขนมอันนี้เป็นขนมหม้อแกงพี่น้องค่ะ ขนมหม้อแกงแล้วก็ขนมอัน สามชั้น สามชั้นพี่น้องเห็นบ่รูปดอกไม้สามชั้นแซ่บแซ่บตั่วอีนางมักที่ว่านิ่มแล้วก็รสชาติบ่หวานมาก แล้วก็มีเค็มนิดนึงอร่อยมากเลยอีนางซื้อมาสองกล่องค่ะ กล่องละห้าสิบโครนเนาะพี่น้องเนาะกล่องละห้าสิบโครนสามกล่องก็ร้อยห้าสิบพี่น้องค่ะมันก็ราคาบ่แพงดอกค่ะ อยู่เมืองนอกก็ใช้อยู่นอร์เวย์ก็ใช้เงินโครนเนาะค่ะเนาะอยู่เมืองไทยคันว่าเฮ็ดขายก็อยู่แต่ประมาณนี้แหละประมาณกล่องละสี่สิบห้าสิบบาทเนาะค่ะเนาะแต่ว่าจะเอามาเปรียบเทียบกันบ่ได้ดอกค่ะ เขาขายอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะแล้วเขาขายราคานี้ก็ถือว่าบ่แพงนะเพราะว่าเขาเสียค่าเช่าที่เนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่ามาตั้งขายได้เลยซื่อๆบ่แม่นเนาะค่ะเขาเสียค่าที่เนาะค่ะแล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างที่ซื้อซื้ออยู่เมืองนอกซื้ออยู่ร้านไทยร้านเอเชียแล้วมันก็บ่บ่สามารถที่จะได้ซื้อมันเอ่อแล้วก็บ่แม่นว่าจะซื้อได้ราคาไทยราคาบาทด้วยพี่น้องต้องซื้อราคาของที่นี่เนาะค่ะเนาะนั่นแหละพี่น้องค่ะอีนางกำลังจะนั่งรถไฟไปบ้านกลับบ้านกัน เห็นอีนางบางทีอีนางงกๆนี่เวลาอีนางใช้เงินนี่หน้าใหญ่ปานหน้าปานหน้าบานปานจานดาวเทียมคือกันเดะ อีหลีเดะนานๆทีมาเจอของแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะสองปีมาอยู่มาอยู่อ่าประเทศนอร์เวย์แต่งงานตามสามีมาอยู่ประเทศนอร์เวย์สองปีเพิ่งจะได้กินขนมไทยนี่แหละค่ะขนมหม้อแกงโอเลี้ยงแล้วก็อ่าขนมชั้นอีนางเป็นคนมักกินขนมชั้นแล้วก็โอเลี้ยงเนาะค่ะโอเลี้ยงนี่ชอบมากๆเลยอันนี้ไปเจอโอเลี้ยงโอ้โฮถูกใจมากเลยอากาศร้อนๆแบบนี้ใส่น้ำแข็งเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะไปค่ะเดินทางกลับบ้านกันพี่น้องค่ะแล้วไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะอีนางพาพี่น้องๆทุกคนมาเที่ยวเนาะค่ะเนาะแล้วไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะ